สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ song3672 ครับ วันนี้ผมไปดูหนังเรื่องนี้มา ส่งด่วนทะลุนรกนะครับ หนังชื่อภาษาอังกฤษว่า Special Delivery ครับ นี่หนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังเกาหลีครับ แต่ว่าเอามาฉายในประเทศไทยเนี่ยด้วย เขาใช้ว่า M Picture นะ ให้เครดิตว่า M Picture เลยแหละ นะครับ ซึ่งก็ M Picture ก็มีอยู่ในประเทศไทยเราด้วยใช่ไหม <laughs> โอเค สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ เข้าฉายปี 2022 ปี 2565 นะครับ เรื่องราวย่อๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ที่รับส่งของครับ ของที่ชาวบ้านเขาไม่ส่งกันน่ะ บริษัทนี้รับส่งและรับประกันด้วยว่าจะต้องถึงที่แบบเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ถึงที่แบบไม่บุบสลาย นี่ข้อดีของบริษัทนี้นะครับ ส่งด่วนทะลุนรก ใครอยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้ส่งบริษัทนี้ส่งสินค้าเป็นยังไง ให้เข้าไปดูในเรื่องเลยนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์เด้อ <laughs> โอเค สำหรับ หนังเรื่องนี้นะ เนี่ยซงแซนยอกนะครับ จากหนังเรื่อง My Mister นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าน้องผู้หญิงนี่เขา เรียกว่านะเป็นหนังดังหรือเปล่านะ แต่ว่าที่ผมจำหน้าได้รู้สึกจะเป็น พี่สาวของครอบครัวตัวแสบครับ จากเรื่อง Parasite ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใครจำได้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ น้องจะบอกว่าน้องแสดงหนังเรื่องนี้ดีมากเลยครับ เกิดมากๆอ่ะ เกิดสุดๆอ่ะ นี่คนเนี้ย ถามว่าเกิดเพราะอะไร เกิดเพราะว่า ค่อนข้างที่จะบทส่งนะครับ มัน เธอไม่ได้เรียกว่าสวยมากที่สุดหรือสวยตามพิมพ์นิยมสวยบางอะไรเนี่ยนะครับ แต่แบบออกแนวอึดถึกทนอะไรเงี้ย แต่ข้อดีของเธอก็คือ เฮ้ยเล่นดีอะนะครับ เล่นดีแบบดีมากอะผมโคตรชอบเลยนะครับ พัก อ๋อโทษทีพักโซดัมนะครับ พักโซดัม อ๋อซองแซยกนี่จากพี่ผู้ชายข้างหลังนะ ส่วนพี่น้องผู้หญิงนี่คือพักโซดัม ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แก้นะนะ Special Delivery นะครับและนี่เป็นโปสเตอร์ของ เกาหลีนะ นี่ครับ เอาจริงๆนะ ผมจะบอกว่าเนื้อหาอารมณ์คล้ายๆ Fast นะ แต่ Fast ตั้งแต่ Fast 1 Fast 2 Fast 3 ไปจนถึง Fast 6 7 8 9 เลยครับ คือเนื้อหามันเป็นเรื่องของการไล่ล่าไง แต่เป็นการไล่ล่าที่แบบ โอ้โห มัน ผมว่าหนังเกาหลีทำได้ดีมากเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะ คือผมมีความรู้สึกว่าหนังเกาหลียกระดับขึ้นมาค่อนข้างดีมากอ่ะ ดีแบบดีสุดๆอ่ะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรียกว่า ไม่ขี้เหร่ละ ใช้คำว่าอย่างนั้นเลยนะครับ มีใครบ้างทรงแซนยอกนะครับซ้ายนะครับสีชมพูคนนี้ในคนนี้นี่คนนี้น่าจะเป็นเรียกว่า ในตัวหนังนี้เรียกว่าเป็นบอสของเรื่องเลยก็ได้นะครับแล้วก็คิมอีซองพักโซดัมนี่คือน้องนางเอกนะครับ นี่น้องนางเอกส่วนซอนอูจินนะครับจองฮจุนจุนนะครับ ยอมฮารันฮาเยลันนะครับแล้วก็ฮันฮเยนมีนนะครับ ถือว่าเป็นหนังน้ำดีของเกาหลีที่ผมดูแล้วผมแบบตอนแรกไม่ได้คาดหวังไงว่ามันจะเป็นหนังแบบที่คิดว่าเป็นหนัง วิ่งหนังแอคชั่นทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่า เฮ้ยมันเป็นแอคชั่นที่มีดราม่าด้วยอ่ะดราม่าแล้วดราม่าดีดี นะครับผมอยากจะแนะนำให้กับ ทุกๆท่านนะครับ ที่แบบหาหนังมันๆดูแล้วแบบ เขาเรียกนะมีสัดส่วนครบทุกรสชาติอ่ะมาดูหนังเรื่องนี้กันนะ หนังเข้าฉายครั้งแรกในวันที่ 27 มกราคม ปี 2565 นะ ดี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 แนะนำเลยครับแนะนำนะ โอเค สำหรับวันนี้ 23672 ต้องขอลาไปก่อนนะครับและขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามนะวันนี้รีวิวกันสั้นๆประมาณนี้นะ ถ้าสมมติมีเวลาจะทำหนังที่เกี่ยวกับเรียกว่านะมาคุยหนังกันอีกทีนึงสำหรับหนังเรื่องนี้ชอบแบบชอบมากนะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ